ในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่บ้านมีใครเริ่มลุกมาจัดบ้านทำอาหารกันบ้างครับ แล้วคิดว่าใน New Normal นี้จะยังต้องทำต่อไปหรือเปล่าครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้น กับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ ในช่วงที่ต้องกักตัวอยู่บ้านกันแบบนี้ หลายๆคนรวมถึงผมอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่มันก็ไม่ได้ดี มันก็รู้สึกแบบครึ่งครึ่งกลางกลางๆตลอด ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกความรู้สึกแบบนี้ว่า โมยะโมยะ โมยะโมยะ ใช้เวลาแบบ รู้สึกจะดีใจก็ไม่ใช่ จะเสียใจก็ไม่ใช่ มันครึ่งครึ่งกลางกลางไปหมด ไม่สุดสักอย่าง ซึ่งเกิดขึ้นมากเวลาที่เราอยู่บ้านกันนานๆครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งเลยที่รู้สึกโมยะโมยะเกือบทุกวันเลยช่วงนี้ เพราะว่าอยู่บ้านแล้วเบื่อหาอะไรทำก็ไม่สนุก ซึ่งบทความของ Japan Times เขาก็บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของ New Normal ซึ่ง New Normal นี้ภาษาญี่ปุ่นว่า อาราตานะนิจิโจ อาราตานะนิจิโจ เพราะว่าถึงแม้ที่กรุงโตเกียวจะมีการยกเลิกภาวะฉุกเฉินก็ตาม แต่ทุกคนก็ไม่ได้ดีใจเลยครับทุกคนยังกลัวว่าจะมีการแพร่ระบาดระลอกใหม่ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่อยู่ ก็เลยรู้สึกโมยะโมยะ ในบทความเขาก็เลยแนะนำให้ใช้พลังทั้งสามในการกำจัดความรู้สึกโมยะโมยะนี้ออกไป ซึ่งได้แก่พลังในการสื่อสาร ซึ่งก็คือการพูดคุยกับเพื่อนที่ห่างหายกันไปนานทางออนไลน์แทน พลังของภูมิต้านทาน หรือก็พยายามหาของที่มีประโยชน์มารับประทานหรือออกกำลังกาย และพลังสุดท้ายที่กำลังมาแรงมากและจะพูดถึงในตอนนี้ก็คือ โจชิเรกุ โจชิเรกุ พลังความเป็นหญิงหรือพลังแม่บ้านนั่นเองครับ อ่า หลายๆคนคงสงสัยเหมือนกัน ให้ผม เล่าเรื่องที่ผมเคยได้ยินคำนี้ครั้งแรกสักหน่อยละกันครับ ครั้งแรกที่ผมได้ยินคำว่าโจชิเรกุเนี่ย คือตอนที่ทำขนมไปแจก ที่ทำงาน แล้วก็เอาข้าวกล่องของตัวเองไปกินด้วย รุ่นพี่ที่นั่นก็เลยชมว่า อ๋อ โจชิเรกุกะทาไกเดสเน่ โจชิเรกุกะทาไกเดสเน่ แปลว่าน้องมีความเป็นผู้หญิงสูงมากเลยนะครับ คือตอนนั้นแปลแบบตรงๆก็จะแบบ ตกลงว่าพี่เขา ว่าเรามีความเป็นผู้หญิงสูงหรือว่าชมเรากันแน่นะ <laughs> ผมก็ยังงงๆ แล้วที่จริงคือคำว่าโจชิเรกุเนี่ยในอดีตเขาก็ใช้เป็นคำที่แบ่งแยกเพศจริงๆนั่นแหละครับ โดยใช้เป็นคำเรียกลักษณะของผู้หญิงที่ผู้ชายอยากจะได้ นั่นก็คือทำอาหารเป็น ทำความสะอาดบ้านได้ แล้วก็แต่งตัวสวย และต้องเป็นทั้งสามนี้พร้อมกันตลอดเวลาครับ <laughs> แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย โจชิเรกุกะทาไก โจชิเรกุกะทะไกหรือการมีพลังความเป็นผู้หญิงสูงเนี่ยเหมือนเป็นคำชมมากกว่าแล้วครับ ใช้ได้กับทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชาย แปลว่าเป็นคนที่ทำอาหารเป็นทำขนมก็ได้จัดบ้านก็ได้เย็บถักปักร้อยก็เป็นสามารถดูแลครอบครัวได้มีความอดทนและเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้เป็นอย่างดี โหได้ยินอย่างนี้แล้ว ตอนนั้นดีนะไม่ได้พูดอะไรออกไปแต่ตอนนี้ก็ยังรู้สึกผิดแทนที่ว่าแบบเฮ้ยไม่คิดว่ารุ่นพี่เขาว่าเรา คือถ้าให้พูดง่ายๆเนี่ยคำว่าโจชิเดกุกะทะไกก็คือมีความเป็นพ่อบ้านแม่บ้านสูงนั่นเองครับ ที่จริงผมก็คิดว่าทุกคนสามารถมีโจชิเดกุได้นะครับเพราะว่าผมเห็นเพื่อนหลายคนเนี่ยในช่วงกักตัวเขาก็เริ่มทำอาหารทำขนม บางคนถึงขั้นทำขายเลยในช่วงที่ต้องเก็บตัวจากโรคโคโรนาเนี่ย นี่ก็ยังแอบคิดเลยครับว่า MasterChef ซีซั่นหน้าเนี่ยจะต้องมีคนมาสมัครแบบล้นหลามแน่ๆแล้วที่ญี่ปุ่นเมื่อไม่นานนี้เขาก็มีประโยคยอดฮิตในโซเชียลมีเดียว่า 日本の女子力は世界を救う日本の女子力は世界を救うแปลว่าพลังแม่บ้านของญี่ปุ่นนี่แหละที่จะกอบกู้โลก ใครที่เริ่มปลุกพลังพ่อบ้านแม่บ้านในตัวเองอย่างไรบ้างแล้วลองมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับ เรามาทบทวนศัพท์เกี่ยวกับการปลุกพลังพ่อบ้านแม่บ้านใน New Normal กันหน่อยดีกว่าครับ โมยาโมยะ โมยาโมยะความรู้สึกครึ่งครึ่งกลางกลางไม่ดีไม่สุดสักอย่าง อาราตานานิจิโจ อาราตานานิจิโจ New Normal โจชิเรกุ โจชิเรกุ พลังความเป็นหญิงหรือพลังความเป็นแม่บ้านนั่นเองครับ โจชิเรกุกะทะไก โจชิเรกุกะทะไกมีความเป็นพ่อบ้านแม่บ้านมาก日本の女子力は世界を救う日本の女子力は世界を救うพลังความเป็นแม่บ้านของญี่ปุ่นนี่แหละที่จะกอบกู้โลก แล้วถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่หนึ่งคุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสี่ คำและสำนวนครับ ติดตามศัพท์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเช่นเคยนะครับ และก็อย่าลืมติดตามรายการให้ Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Facebook Spotify YouTube และ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการให้ Japanese ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ